อันนี้น้ำดื่มต่างหากเอาไว้ให้น้องกินโดยเฉพาะเลย ให้อาหารน้องๆเสร็จก็มีภารกิจด่วนเลยนะครับผม เสบียงอะไรก็อยู่ในนี้หมดแล้ว ไม่ต้องห่วงครับ อยู่ป่าสบายหลายวันน่ะ เอ๊ะ จะออกภารกิจนะครับวันนี้ น้องๆก็ตามมาส่ง มีข่าวเขาให้เขาเฝ้าที่นี่นะครับไม่ต้องให้ไปด้วยอยู่นี่แล้วนะ อ้าว มานี่เลยเมียนพระ ยังไม่ต้องไปนะ ครับพูดง่ายนะครับนี่น้องๆมา ภารกิจเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะครับแต่ก็ต้องเตรียมตัวไว้ อยากไปด้วยแล้วเป๋ เองไปยังไม่ได้หรอกเข้าใจไหมเดินไม่ทันเขา อยู่นี่แหละ อยากไปด้วยนะครับนี่ อยากไปป่าด้วย ได้แต่นั่งมองนะครับทำตาแล้วห้อย อยู่นี่แหละเดี๋ยวค่อยกลับมานะเข้าใจไหม ของทุกอย่างที่ต้องใช้ในป่านะครับนี่ เตรียมไว้หมดแล้ว น้ำดื่ม นี่ครับ
สวัสดีครับ
คู่หูผม
ผ่านบ้านๆครับผม
ตามบ้านๆครับ
เดี๋ยวไปด้วยกันเลย
ไปไหนไปด้วยกัน
ของเต็มเป้เลยครับ วันนี้เราก็มีภารกิจ
ครับ
นะครับ ภารกิจด่วน
ภารกิจด่วน เป้ขึ้นหลังเลยนะครับ สะพายเป้เลย ได้แรงแล้วครับผม ไปครับ ภารกิจป่าพวกผม ก็เพิ่งเริ่มต้นนะครับ นี่ครับ ลูกของแม่รจนาน่ารักมากเลย มีสามตัวนะครับนี่ น้องไม่ไปไหนนะน้องเฝ้าแต่ลูกนี่แหละ ไม่ค่อยได้ไปป่านะครับนี่ไปก็รีบกลับมาห่วงลูก จริงๆก็ไม่อยากให้ไปหรอกครับแต่ก็ตามไปไหนดูหน่อย ไหนลืมตายัง ยังไม่ลืมตาเลยนะครับนี่ เออผู้ชายด้วยเดี๋ยวดูอีก <laughs> นี่กับสีขาวอีกนะครับผมนี่ นี่นี่ผู้ชายเหมือนกันนะครับนี่ผู้ชาย นี่ครับ <laughs> น่ารักมากเลย น่ารักมากเลยนะครับผม ค่อนข้างซนหน่อยตัวนี้ดูครับสิดิ้นไม่ให้อุ้ม ค่อนข้างซนหน่อยนะครับดูหน่อย ตัวนี้เป็นผู้หญิงนะครับนี่น้องเป็นผู้หญิง เอา เอาเอากินนมแม่ต่อเลย แม่กำลังน้องให้นมนะครับผมนี่ แม่เขาจะห่วงลูกมากเลยถ้าว่า ใครไม่คุ้นนะครับหรือว่า คนแปลกหน้าเดินผ่านเนี่ยเขาจะกัดเลยนะครับนี่ เขาจะห่วงลูกมากเลยหมาเนี่ยใครมาใกล้ลูกเขาไม่ได้เลย แต่พวกผมไม่เป็นไรนะครับผม เขาจำกลิ่นได้ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาล้างใส่อาหารให้กับ รจนานะครับแม่รจนาเขาไม่ค่อยกินร่วมกับ ตัวอื่นนะครับเพราะว่าเขาห่วงลูกอยู่ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้เขาก่อน ใส่ให้เขากินต่างหาก โอเคนะครับ อืม ล้างให้น้อง อันนี้ไปใส่อาหารนะครับ อันนี้แบ่งกินต่างหากเลย แต่มีลูกอ่อนอยู่ ส่วนนี้ก็ จะใส่น้ำดื่มไว้ให้นะครับ อันนี้ก็น้ำดื่มต่างหากก็ไม่ต้องเดินไกล โอเค นี่ นี่ก็ตั้งไว้ตรงนี้นี่แหละครับก็ไม่ต้องเดินไกล ตรงนี้แหละเอา ไม่ได้เดี๋ยวลูกเขาดันตก เราจะใส่อาหารให้น้องๆนะครับผม อืม เราจะเติมอาหารไว้ให้แม่รจนานะครับ ไปครั้งนี้แหละ ต่างหากไปตอนนี้ โอเคนิดนึงอีก ยังไม่พอ นี่นะครับ โอเคตายแล้ว ให้ไปน้องไว้ เอา นี่แหละไม่ต้องลุกไกลนะ ให้กินตรงนี้แหละครับนี่ กินให้นมลูกไปด้วย เอานี่ให้ตรงนี้แหละ นั่นครับ ให้กินตรงนี้แหละครับผม น้องจะได้ให้นมลูกไปด้วย ไม่เอาดีกว่าไว้ข้างล่างนะเดี๋ยวลูกออกยาก กินให้อิ่มก่อนก็ได้เอา ให้น้องกินให้อิ่มก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเอาลง เพราะว่าจะเกะกะน้องนะครับทางเข้าทางออก <laughs> หวงกิน กินไปกินไปกินที่อิ่มนะ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้ด้วย นี่น้ำดื่มนะครับผม อันนี้น้ำดื่มต่างหากเอาไว้ให้น้องกินโดยเฉพาะเลย เสมอหน่อย นี่ไกลกันนี่แหละน้ำดื่มด้วย อาหารด้วย น้องไม่ต้องเดินไกล เดี๋ยวผมจะเอาน้ำไปลงไว้ข้างล่างนะครับเดี๋ยวหกเพราะว่าสูงเกิน วางไว้ข้างล่างตั้งไว้ตรงนี้แหละแล้วเขาก็ลงมากินเองนะครับผม อืม ตั้งไว้ตรงนี้นี่แหละข้างล่างเดี๋ยวเขาลงมากินนะครับ อ่ะกินอิ่มแล้วใช่ไหมนี่ อ้าวน้องกินอิ่มแล้วนะครับผม น้อง น้องกินอิ่มแล้ว ผมก็จะวางไว้ตรงนี้แหละทางขึ้นน้อง น้องหิวก็จะได้มากิน นี่นะครับ วางไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวน้องหิวน้องจะมากิน เอาไว้ตรงนั้นเดี๋ยวทางเข้าทางออกจะลำบากนะครับผม นี่แม่รจนาเรา นี่ครับ นี่ครับแม่รจนา นี่ครับน้องลงมากินน้ำ ไปแล้วนะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นต่อ ไปแล้ว นี่นะครับ ให้อาหารน้องๆเสร็จแล้วนะครับผมสบายแล้วทีนี้ เดี๋ยวได้ไปทำธุระส่วนตัวก่อนนะครับ นี่ก็มาห้อยเก็บไว้ที่เดิม ถึงเวลาแล้วก็ค่อย มาให้อีกนะครับ แขวนถังไว้นี่แหละ นี่ <laughs> นี่นะครับเสร็จแล้ว โอเคนะครับ เสร็จภารกิจน้องๆแล้วก็ ไปทำธุระผมบ้างทีนี้ เสร็จธุระน้องๆแล้วผมก็จะไป ทำธุระผมบ้างนะครับทีนี้ วันนี้ก็ มีความสุขแล้วนะครับผมเห็นน้องๆ กินอิ่มอยู่สบาย มีความสุขผมก็มีความสุขด้วย ทุกคนก็มีความสุขนะครับ <coughs> นี่ครับ ให้อาหารน้องๆเสร็จก็มีภารกิจด่วนเลยนะครับผม ต้องไปสับเปลี่ยนชุด ในป่านะครับ พอดีเลย ข้าวของอะไรก็เตรียมไว้หมดแล้วนะครับผมผมจะเตรียมพร้อมไว้ตลอดเลย นี่ครับเพราะว่าภารกิจของเราเนี่ย ไม่แน่นอนนะครับคำว่าไม่แน่นอนหมายถึงว่า มีภารกิจตลอดนะครับไม่แน่นอนกับเวลา ถ้ามีงานด่วนมาก็ต้องรีบออกเลยนะครับผม นี่แหละ ของเลยต้องแพ็คไว้อย่างนี้ตลอดเลย เตรียมไว้ตลอดเพราะต้องใช้แน่นอนนะครับภารกิจเรา ภารกิจพวกผมนี่ส่วนมากจะอยู่ในป่าของที่เตรียมไว้ก็เป็นของที่ใช้ในป่านะครับต้องได้ใช้แน่นอน ผมก็จะเตรียมไว้อย่างนี้ตลอดเลยนะครับผมถึงเวลาปุ๊บก็แบกไปเลย เตรียมไว้นะครับ ดีกว่าเราไม่เตรียมนะครับเพราะอย่างน้อย ของใช้จำเป็น ต้องใช้แน่นอนนะครับอยู่ในป่า ผมขาดไม่ได้ผมต้องเตรียมตลอดไว้อย่างนี้นะครับแพ็คไว้เลยยังไงก็ต้องได้ใช้นะครับ ดีกว่าเรามาเก็บตอนที่เวลาเราจะไปจะไม่ทันนะครับมักจะลืม ก็ต้องเตรียมไว้ล่วงหน้าแพ็คอย่างนี้แหละ ก็ ไปอีกหลายวันนะครับวันนี้ นี่เอาของก็หลายวันอยู่ แพ็คไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับน้ำหนักหลายกิโลอยู่นะครับนี่ เสบียงอะไรก็อยู่ในนี้หมดแล้ว ไม่ต้องห่วงครับ อยู่ป่าสบายหลายวันแหละ น้ำดื่ม ต้องติดตัวตลอดเลยนะครับผม ของจำเป็นที่สุดเลยน้ำเนี่ย มัดไว้ข้างเป้นี่แหละ โอเค นี่ จะออกภารกิจนะครับวันนี้ น้องๆก็ตามมาส่ง มีข่าวเขาให้เขาเฝ้าที่นี่นะครับไม่ต้องให้ไปด้วยอยู่นี่แล้วนะ อ้าว มานี่เลยเมียนพระ ยังไม่ต้องไปนะ ครับพูดง่ายนะครับนี่น้องๆมา มาเลยมาเลยมา ภารกิจเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะครับแต่ก็ต้องเตรียมตัวไว้ อยากไปด้วยแล้วเป๋ เองไปยังไม่ได้หรอกเข้าใจไหมเดินไม่ทันเขา อยู่นี่แหละ อยากไปด้วยนะครับนี่ อยากไปป่าด้วย ได้แต่นั่งมองนะครับทำตาแล้วห้อย อยู่นี่แหละเดี๋ยวค่อยกลับมานะเข้าใจไหม นี่นะครับ ของทุกอย่างที่ต้องใช้ในป่านะครับนี่ เตรียมไว้หมดแล้ว น้ำดื่ม นี่ ของสำคัญเลยนะครับนี่ติดตัวตลอดห้อยไว้อย่างนี้แหละ เป็นทั้งกระทะเป็นทั้งหม้อเป็นทั้งขันอาบน้ำ เป็นทั้งที่ให้ข้าวน้องหมานะครับสารพัดประโยชน์จริง นี่ของใช้ทั้งนั้นนะครับผม ทุกอย่างมีที่เก็บของหมดนะครับนี่เห็นไหมรองเท้าแตะอะไรผมก็ยัดไว้นี้ได้ใช้เวลาอยู่ในป่า นี่ก็เป็นเสื้อกันฝนนะครับ ติดตัวตลอดถึงแม้จะเป็นหน้าร้อนแต่ที่นี่ก็อากาศไม่แน่นอนนะครับไม่รู้เราจะเจอฝนวันไหน คือ จำเป็นต้องใช้นะครับต้องพร้อมใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับของใช้ทุกอย่างเนี่ย ถึงแม้ดูว่าอาจจะไม่ทันสมัยหรือจะไม่อะไรนะครับเหมือนของพวกนี้นี่แต่ใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับเวลาอยู่ในป่า เห็นไหมครับนี่ เดี๋ยวพอเพื่อนออกมาครบเราก็ไปกันเลยนะครับ ของอะไรก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ
สวัสดีครับ
คู่หูผม
ผ่านบ้านๆครับผม
พาบ้านๆครับ
เดี๋ยวไปด้วยกันเลย
ไปไหนไปด้วยกัน
ของเต็มเป้เลยครับ วันนี้เราก็มีภารกิจ
ครับ
นะครับ ภารกิจด่วน
ภารกิจด่วน
นะครับ ต้องเดิน
พาบ้านๆ
เดี๋ยวค่อยเจอกันครับผม
ครับ เจอกันที่ป่าเนาะ
ครับ เดี๋ยวก็มีเมนูเด็ดๆนะครับ
ครับ นู่นน้องๆเห่าอยากไปด้วยนะครับช่วงนี้ก็เหตุไม่ค่อยดีนะครับผมก็ระวังตัวเป็นพิเศษนะครับนี่ก็ได้เวลาแล้วนะครับผม
เมนูเด็ดๆอาหารอร่อย
ก็เป้ขึ้นหลังเลยนะครับ สะพายเป้เลย ดึงสายเป้นะครับผม เป้ขึ้นหลัง นี่ ดึงสายเป้ให้แน่นกันนะครับจะได้แบกง่ายยิ่งเราดึงแน่นอ่ะเป้ยิ่งจะไม่เคลื่อนนะครับ โอ้โห ได้แรงแล้วครับผม เป้หลังนี่ ไปครับ ภารกิจป่าพวกผม ก็เพิ่งเริ่มต้นนะครับ ทุลักทุเลหน่อย อาจจะดูมืดหน่อยนะครับผม วันนี้ก็ จุดหมายปลายทางยังไม่แน่นอนนะครับ ไปเรื่อยๆ เดินมืดก็ดีนะครับผม คนจะไม่ค่อยเห็นเราทำให้เราปลอดภัยนะครับ ใช้ความ สามารถเอานะครับผมชินแล้วแหละผม ใช้ชีวิตแบบนี้นะครับ อาจจะดู ทุลักทุเลลำบากหน่อยแต่ก็มีความสุขนะครับ นี่แหละเขาเรียกว่า สิ้นแสงทางทหารนะครับผม ท้องฟ้าก็สลัวสลัวนะครับเริ่มมองไม่เห็นแล้ว ผมก็จะเดินทางเข้าสู่ป่าใหญ่นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ